ไม่จำเป็นต้องเป็นสายพันธุ์ตัวใหญ่ก็สามารถที่จะบังคับให้ชันโรงสร้างน้ำหวานบนชั้นสองได้นะคะเพียงแค่เพื่อนๆมีรัง เปล่าสองชั้นที่จะเลี้ยงชันโรงนะคะครูก็จะมีขายรังเปล่าอยู่ที่รังราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งถ้าสั่งในเพจครูนะคะหรือเพื่อนๆจะไปสั่งใน Lazada ก็ได้ค่ะสี่ร้อยบาทไม่รวมส่งคิดตามเรทของ Lazada ที่เขาให้นะคะไปติดตามใน Lazada ก็ได้นะคะหรือจะสั่งซื้อที่ครูก็ได้นะคะ อันนี้เป็น รังสองชั้นอีกรังหนึ่งเหมือนกัน อีกรังหนึ่งแต่ว่าอันนี้ที่ที่เพิ่งเจาะนะคะเนี่ยเ, เวลาครูขายไปครูจะขายแบบนี้นะรังที่มีแม่พันธุ์ก็เป็นเต็มๆแบบนี้แล้วเราก็เจาะ แล้วก็ให้เขาขึ้นมาเพื่อนๆที่รับ เนี่ยค่ะเจาะเลยเจาะกับไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะมีดก็ได้เจาะให้ทะลุเสร็จแล้วก็ปิดด้วยพลาสติกอีกทีนึงปิดด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ปิดด้วยฝาครอบด้านบนเนี่ยแบบนี้ค่ะแล้วครูก็จะมีรังเปล่าแบบนี้ที่จะขายแล้วก็รังแม่พันธุ์ก็เป็นรังแบบนี้เลยค่ะรังแม่พันธุ์ประมาณนี้ ที่ขายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะคะ หลังจากที่เราเจาะแล้วสักประมาณสามเดือนหรือหกเดือนหรือห้าเดือนแล้วแต่ปริมาณเกสรพืชที่บ้านเพื่อนๆเลยมันก็จะมีน้ำหวานขึ้นมาบนนี้ น้ำหวานขึ้นมาบนชั้นสองแบบนี้นะคะ น้ำหวานขึ้นชั้นสองแบบนี้เลยอันนี้น้ำหวานอันนี้ แน่นมากนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะน้ำหวานแน่นมากนะคะเป็นรังสองชั้นเมื่อกี้อะค่ะ รังสองชั้นน้ำหวานแน่นมากเป็นพันขนเงินนะคะจริงๆถ้าพอลื้อข้างล่างนี่จะเห็นเป็น เอ่อเป็นกลุ่มไข่ แล้วก็เกสรบางส่วนน้ำหวานนิดหน่อยนะคะนะคะก็จะมีตัวผึ้งงานอะไรอยู่นะคะแล้วก็นางพญาอยู่ชั้นล่างข้อดีของรังสองชั้นดียังไง หนึ่งก็คือมันสามารถที่จะแยก น้ำหวานออกจากกลุ่มไข่ได้เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเก็บน้ำหวานโดยที่ไม่ไปกระทบกระเทือนกลุ่มไข่และก็ที่สำคัญคือไม่กระทบกระเทือนนางพญาเพราะนางพญาเขาจะหวงไข่เขาจะอยู่ชั้นล่างตรงนี้ค่ะเขาจะไม่ขึ้นมาข้างบนเลยเพราะอันนี้เป็นหน้าที่ของผึ้งงานที่จะไปเก็บน้ำหวานมานะคะเป็นหน้าที่ของผึ้งงานที่จะไปเก็บน้ำหวานมาเพื่อนๆคนใดสนใจที่จะสั่งซื้อรังแม่พันธุ์ชันโรงหรือรังเปล่าของชันโรงติดต่อมายังฟาร์มผึ้งพาครูอำพรได้เลยค่ะถ้าเป็นรังเปล่าสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้ค่ะ นะคะ หรือจะสั่งซื้อที่ฟาร์มผึ้งพาครูอำพรได้เลยค่ะอันนี้นะคะครูยังไม่เก็บน้ำหวานเดี๋ยวค่อยเก็บนะคะเดี๋ยววันไหนครูเก็บเดี๋ยวครูก็จะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้เป็นรังที่ เราสามารถที่จะเลี้ยง อ่าเป็นรังที่เราสามารถที่จะเลี้ยงขึ้นสองชั้นเพื่อที่จะบังคับให้เขา มีน้ำหวานนะคะที่ชั้นสองได้เหมือนกันส่วนรังใหญ่นู้นคือผึ้งโพรงไทยนะคะ เพื่อนๆคนใดสนใจไม่ว่าจะการเลี้ยงชันโรงหรือการเลี้ยงผึ้งโพรงไทยติดต่อมายังฟาร์มผึ้งพาครูอำพรได้นะคะในช่อง YouTube หรือในแฟนเพจ Facebook ก็ได้หรือในช่องช่องทางของ ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด ห้า เก้า ได้หมดนะคะ